สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะแม่ดาจะยกสวนของแม่ดานะคะ ไปไว้ที่ครัวกลางแล้วนะคะ ไปไว้ แม่ดาจะยกไป แล้วนะคะสวนหน้าบ้านของแม่ดานะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกใหม่เนาะนี่ จะยกไปนะคะ หอมนี้เราต้องใช้ทุกวันนะคะ นี่เราก็เข็นลงมา เราจะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆครัวนี่แหละ ครัวอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะทำครัวมันต้องไม่ต้องเดินไปไกลนะคะทำครัว ก็สามารถเก็บได้เลยเนาะ ยกลงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรียง ชุบ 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 เวลาจะใช้สอยมันจะได้ง่ายสะดวกสบาย เราต้องขุดหลุมนิดนึงนะคะ เพราะว่า รากของมันจะได้ไม่แห้ง ไม่งั้นรากของมันแห้งนะคะ ขุดนิดๆ เออ ไม่ต้องเยอะ เราก็แค่ขุดนิดๆ พอรากมันไม่แห้งแค่นั้นแหละ ไม่งั้นรากมันจะแห้งไป รดน้ำผักพริกก็ งามไปด้วย ก็จะใช้สอยสะดวกนะคะ คือรดน้ำต้นหอม พริกก็ได้รับน้ำไปด้วย เพราะว่ามันจะซึมลงไปนะ จะซึมลงไป เพราะว่ารากของหอมนะคะนี่เห็นไหมเนี่ย รากของมันนะคะ ยื่นออกจากกระถางนะคะ ถึงเราต้องเอาลง ไม่ให้ดินมันไม่ให้รากมันแห้ง ชึบ เราถึงต้องขุดดินนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไปไว้ทางส่วนด้านหน้ามันก็เต็มแล้วนะคะ มันแน่นแล้ว ไว้ตรงนี้แหละมันจะได้รับแสง จะได้รับแสงพอ ชุบแค่นี้ก็โอเคแล้ว ปิดปิดไม่ให้รากมันแห้ง ทีนี้เราก็มีหอมไซส์แบบสะดวกสบายไม่ต้องออกไปตลาดข้างนอกแล้วนะคะ เนาะแล้วเราก็ได้หอมสด นะคะ สดเหมาะที่จะทำ กับข้าวด้วยนะคะนี่ ก็จะมีพริกนะคะ พริกนะคะหอมนะคะเนาะ ใช้สะดวกสบายในการทำกับข้าวที่ครัวนะคะ เห็นไหมล่ะนี่ ที่ครัวนะคะ ก็นี่แหละค่ะโหดอกกุหลาบ ดอกนี้เหี่ยวไปแล้วดอกนี้บานเลยนะคะนี่ โหสวยมากเลยงามงามนะคะ นี่หอม ถ้าหอมอันนี้มันมันไม่ใช่หอมแบ่งเนาะ อุ้ยมันกำลังออกดอกนะคะนี่ กำลังออกดอก มันเป็นหอมหอมแบ่งนี่เรา หอมเลยเนาะหอมเลยเราต้อง เด็ดเอาสร้อยเอาเนาะ หอมเลยนะคะนี่ แม่ดาก็พรวนดินเอาหญ้าใส่แล้วต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกจะงามมากเลยเนาะ ต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีก มะเขือเทศนะคะนี่ ขิงนะคะขิงก็ไม่มีก่อยเนาะ ขิงก็ไม่มีก่อยนะคะ มะเขือเทศนะคะโอ้ ลูกใหญ่นะคะอยู่ใกล้ครัวด้วยสะดวกสบายนะคะถ้าเราปลูกแบบนี้นะคะทำครัวนะคะ ทำครัวก็สะดวกสบายเนาะ สะดวกสบายคือ เราทำครัวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เก็บอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พืชผักสวนครัวอยู่ที่ริมรั้วนี่แหละค่ะเนาะ พืชผักสวนครัวอยู่ที่ริมรั้วนี่แหละค่ะ สะดวกสบายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะอุ้ยนี่ไปดูซิฟักทองของเรา อู้ ฟักทอง ออกดอกแล้วนะคะไป เราผสมเกสรให้มันนะคะ นี่ดอกตัวเมียนะคะ ดอกตัวเมียบานแล้วนะคะนี่ เราก็ผสมเกสรนะคะถ้ามีแมลงแมลงเขาจะผสมให้เนาะ นี่เราก็เอามา ใส่กันแบบนี้นะคะเนาะเกสรของมันนี่ เดี๋ยวฟักทองมันก็จะติดลูกดีนะคะ ช่วงเช้าๆนี่แหละค่ะ ไม่มีแมลงเลยเนาะ เราก็เอามานี่ทาทานะคะนี่ทาทา เกสรตัวผู้ให้ให้ตัวเมียมันจับเนาะ เราก็เอาทาทาช่วงเช้าๆนะคะ นี่ฟักทองก็จะติดลูก นะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี